ดูสิอีกอีกอีกต่อยอีกพรุ่งนี้ได้เลยเนี่ย
โอ้โห
เป็นไงน้องชายวันนี้เป็นไงเป็นไงดูดูหน่อยเจ็บตรงไหนนะ
เตะโดนหน้าแข้งครับ เนี่ยครับเตะโดนหน้าแข้งครับ
เตะโดนหน้าแข้งเขาแต่เราไม่มีอาการเลยนะเมื่อกี้นี่
ไม่มีครับ
เออเป็นไงวันนี้เป็นไงเป็นไง
ก็ ก็ไม่
ตามแผนที่วางไว้
ครับผมก็ตอนแรกว่าจะต่อยครับทีมทองครับ
อ่า
ครับ
ตอนแรกต่อยทับทิมทองน้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยสิบสองสิบสามครับแต่ผมร้อยสิบสาม
ร้อยสิบสามแล้วเปลี่ยนมาเป็นไฟป่าร้อยเท่าไหร่
สิบหกครับ
ปล่อยมาสามปอนด์เลยเป็นไงมันรู้สึกว่ามันมันใหญ่ไปไหมสำหรับเรา
ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่มากครับแต่ความคิดอ่ะผมคิดว่าแต่เขาตัวใหญ่มากครับ
ใช่ไหม เออ
ก็ตัวเท่าๆกัน
เออก็เลยไม่
ตัว
ก็โล่ง
ไม่
เขาคิดว่าเอามาอยู่
ใจหน่อย
ใช่ไหม
เขามาอันของเฮาอะไรเขาคิดว่ามาก่อน
เป็นไงวันนี้ตามแผนเลยทุกอย่างเดินอัด
ครับ
คู่ชกเป็นไงบ้างเขาเขาโดนมีอาการตรงไหน
ก็ขาครับ
เจ็บขาครับ
อ๋อพอเห็นช่องก็ยำเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ถือว่าง่ายเกินคาดที่คิดเอาไว้
ก็เกินคาดครับ
คิดว่าจะหนักกว่านี้ใช่ไหม
คิดคิดว่าจะโดนแข้งซ้ายครับ
อ๋อเพราะว่าเขาก็เตะซ้ายดีเหมือนกันใช่ไหมครับ ก็
เจ็บแขนครับ
ไหนๆโดนโดนแขนโดนเตะแดงไปนะ
เจ็บเจ็บยังไม่หายนะครับ
เออ ใช่ไหมครับ
แต่เจ็บศอก
แต่แต่ว่าก็ อาศัยว่าต้องเก็บอาวุธเข้าบังด้วยครับผม
เวทเก่งๆอ่ะ
ต่อยทุก เวทจริงๆก็ร้อยสิบสองร้อยสิบสามครับผม
สิบสองได้ไหมพี่เออ
ครับผมได้ครับ
ครับ
ครับ
ไฟต่อไปของเพชรนำชัย เจอกับเพชรเดชวสังประภัย
ครับผม
เป็นไงบ้างเจอเพชรเดชน้องชัย
สนุกนะครับ
ก็ สนุกครับ
เขาต่อให้เราหนึ่งปอนด์ป่ะเป็น
ใช่
ครับผม
ไงเห็นเห็นเขาต่อยไหมช่วงหลังเพชรเดชเขาก็แชมป์แรมเลยป่ะ
เห็นครับ ก็ล่าสุดเขาก็แพ้ครับแพ้แพ้ยิ้ม
เออเขาเป็นแชมป์แล้ว เออเออเพิ่งเพิ่งจะเสียแชมป์ไป เป็นไงเห็นเขาต่อยแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ ดีครับต่อยดีครับ
แต่เจอทรงนี้เราชอบไหม
ชอบครับ
เขาก็แลกเหมือนกันเนาะสไตล์คล้ายๆกันนะ
ครับ ครับผม
เออทรงนี้นี่ รู้สึกว่าเราจะน่าจะเข้าทางเราแล้วได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
เออกี่ไฟต์แล้วเนี่ยที่เราชนะมาเนี่ย
ก็วันนี้เป็นไฟที่แปดครับ
แปดไฟต์ติดต่อกัน
ครับผม
โอ้โห สดมาก
ครับ
จำได้ไหมมีใครบ้างเอาสักสามคนสามไฟต์หลังอ่ะ
ก็วันนี้ไฟหนึ่งครับแล้วก็ที่เกาะสมุยแล้วก็อำนาจเดชครับชนะน็อกอำนาจเดช
เออขุนศึก
คนศึกครับ
ขุนศึกก็สองสองสามไฟต์ละ
ครับ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
คุณศึกสองรอบ
เออไฟต์ต่อไปวันที่เท่าไหร่นะครับ
สิบแปด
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 พฤศจิกายน
เดือนหน้า
พฤศจิกายน
โอ้มีเวลาซ้อมเยอะอยู่
ครับ
นะครับวันนี้มีอาชีพไหมครับ
สองหมื่นครับสจว่าสองหมื่นครับ
สองหมื่น อ๋อโอเคก็ยังดีที่มีอาชีพนะครับ
ครับผม
ก็อยากจะขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณพี่ซ้ำขอบคุณสจโต้งก็ขอบคุณอาจารย์สนิทครับแล้วก็เพื่อนๆที่ค่ายครับ
อืม คิวต่อไปเพชรเดชวอสังประภัย
ครับผม ครับ
สม
อ่ะ
สมมติผ่านเพชรเดชได้วันนั้นเคยคุยกับพี่อยู่ว่าขอมีโอกาสอยากชิงแชมป์
ใช่ครับ
รุ่นไหนดีน้องที่ดีที่สุด
ร้อย
ก็ร้อยสิบสองปอนด์ครับ
ความคิดเรา ก็เพชรบ้านไร่เพชรบ้านไร่อะนะ
ร้อยสองเพชรบ้านไร่ปะเออล้างแค้นแทนพี่เด็กงี้ใช่ไหมใช่ไหม
เออ เดี๋ยวถ้าผ่านเพชรเดชไฟนี้เดี๋ยวว่ากัน
เออเพชรนำโชคเพิ่งแพ้เพชรบ้านไร่ไป เดี๋ยวเอาเพชรเอาเพชรเดชก่อนแล้วกัน
ครับผม
อ่ะอาจารย์ช้างครับเป็นไงบ้างครับลูกศิษย์
ครับผมก็ ทำเต็มที่ทุกไฟครับผมแพ้ชนะเป็นเกมกีฬาแต่ว่าต้อง
อืมอืมอืม ครับ
คุณภาพให้ดีที่สุดครับผม
อืมอืมอืม
ครับ
ครับคือแต่ละคนที่ปล่อยมาเนี่ยคือแฟนมวยเขาจะตั้งมาตรฐานไว้สูงมากอาจารย์กดดันไหมบางเป็น
กดดันครับ
ใช่ไหม
เหมือนบางที
เออเออเออ
บางทีน้ำหนักมันก็ไม่ได้เราอ่ะแต่ว่าราคาเรานำหน้าเลยอ่ะครับผม
ครับ ใช่ครับ ราคาเป็นต่อตลอด ต่อแพงด้วย
ต่อแพงด้วยเหมือนวันนี้ ร้อยสิบหกอ่ะครับไม่ได้ลดสัก
สอง
กินเพิ่มด้วยครับผมไม่ได้ลดเลย
อ่า ก็ ก็เรทสองหนึ่ง
ครับผม
เออความเชื่อถือดี
ครับผม ครับก็ทำให้มันดีทุกไฟครับผมแพ้ชนะก็อีกเรื่องนึงแต่ว่า
ครับผม
ต้องให้ได้คุณภาพแล้วก็ต่อยสนุกครับผม
อ๋อคือทุกคนในค่ายเนี่ยอาจารย์ทำทรงนี้เหมือนกันหมดเลยไหม
ครับ ครับผมก็เสริมเติมแต่งครับผมแต่งแล้ว
เตะขาต่อยหมัดฟันศอก
ครับผมอาวุธให้มันเยอะขึ้นครับผมบางคนก็มีแต่เข่าอย่างเดียวเข่าอย่างเดียวถ้าเขาไม่หมดเราก็หมดเองครับ
อ่า อ่า
<laughs> เอาเอาเสริมไปด้วยครับผม
เสริมศอกเหมือนสุดหล่อนะ
ครับผม ครับครับแต่ก่อนก็สุดหล่อมีแต่ขวางแทงอะไรเงี้ย
ใช่ไหมครับ อืม
ไม่มีอาวุธก็เลยเสริมไปเราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆครับผม
อืมอืมอืม
ครับครับ
ก็ ผลงานโอเควันนี้โดยรวม
ก็โอเคครับผมก็เด็กตั้งใจดีครับผม
อืมอืมอืม
แพ้ชนะก็อีกเรื่องนึงแต่ เราก็ทำตามเกมของเราครับ
อืม
ต่อยมาตามเกมครับผม
ครับผมอ่ะฝากติดตามผลงานคนต่อๆไปฮะ
ครับผมฝากติดตามผลงานของค่ายมวยสจรุวันแล้วก็สจโต้งปาจีนครับผมที่แกให้การสนับสนุนครับผมทุกไฟดีทุกคนครับผมครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
แล้วก็มีอะไร